มาชมหิมะค่ะ เกาะนะคะ ต้น nypon นี่ค่ะ ต้น nypon ก็ยังไม่ร่วงนะคะ หิมะเกาะก็เป็นน้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีการเก็บค่ะ ธรรมชาตินะคะ ต้น nypon นะคะ เอาไว้ไปทำสมุนไพรค่ะ แต่เขาก็นิ่มๆอยู่นะ เขาไม่แข็งนะคะพี่น้อง เนี่ย ถ้าเราขยันเก็บก็เอาไปทำน้ำชาดื่มได้เนาะ เดี๋ยวเราจะลองเก็บสักสี่ห้าลูกเอาไปต้มดื่ม เป็นสมุนไพรได้นะคะพี่น้อง nypon นี่ช่วยบรรเทาหรือช่วย เรื่องการเจ็บปวดตามเส้นตามเอ็นได้ดีค่ะ จากที่เราได้ศึกษามาทางยุโรปนะคะ ที่เขาเอาไปทำผงชานะคะ สามารถสั่งออนไลน์ได้ค่ะ เพราะว่าเขามีขายในออนไลน์นะคะ พี่น้องผงชาตัวนี้ดีนะคะ เราจะลองเก็บ เราเคยเก็บทุกปีค่ะ แต่ไม่ได้เก็บมาก็ปีสองปี แต่เราก็เก็บก็ไม่ทุกปีแล้วค่ะ พูดผิดขออภัยนะคะ เพราะว่าเราเก็บเยอะมาแล้ว แล้วก็ไปทำน้ำหมักที่ส่วนใหญ่นะคะ เราจะดื่ม แต่วันนี้เราจะเก็บเพื่อเอาไปทำน้ำดื่มค่ะ ต้มเป็นน้ำดื่มนะคะ อันนี้ เราก็จะเก็บเขานิดหน่อย เราเก็บได้ข้างทางตรงนี้ไม่มีปัญหาค่ะ นี่นะคะ ก็เก็บนิดหน่อย นิดหน่อยแค่นี้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างทางเนาะ นี่ค่ะ เราจะไปทำน้ำดื่ม เพราะเขาไม่ได้แข็งนะคะ ตามหลักคิดว่าเป็นน้ำแข็งเนาะ พอเราจับก็นิ่ม ก็ถือว่าเราไปผ่ามันก็จะง่ายขึ้นเนาะ นี่ค่ะ เราเอาไปผ่านี่ค่ะ คือเขาสุกงอมมาก เห็นไหม พอเราบีบก็อย่างนี้ง่าย ง่ายต่อการทำซุป ง่ายต่อการทำน้ำดื่มค่ะ โอเค เราก็เก็บพอสมควรเนาะ เพราะว่าพอเราถอดถุงมือปุ๊บมันก็เย็น เจ้านก